สามีเลือกประกาศหย่า กลางงานเลี้ยงที่หรูหราที่สุดในชีวิตเธอ เขาคิดว่าเธอจะอับอาย เงียบ และแพ้ต่อหน้าทุกคน แต่เขาไม่รู้เลยว่า ผู้หญิงคนนี้ เก็บความจริงบางอย่างไว้ในมือ ความจริงที่ถ้าเอ่ยออกมา จะทำให้ทั้งห้องเงียบ และชีวิตของเขาพังลงในพริบตา คืนเดียว คำพูดไม่กี่ประโยค เกมที่เขาคิดว่าคุมอยู่ กลับพลิกทันที ถ้าอยากรู้ว่า เธอพูดอะไร และทำไมเขาถึงแพ้อย่างราบคาบ ดูให้จบ เพราะตอนจบ ไม่มีใครคาดถึงแชนเดเลียคริสตัลส่องแสงขาวเย็นเหนือศีรษะ เสียงแก้วกระทบกันก้องสะท้อนในห้องบอลรูม กลิ่นไวน์แดงผสมดอกลินลีลอยคลุ้งจนเธอรู้สึกขมที่ปลายลิ้น เธอยืนอยู่กลางวงสนทนา ผ้าซาตินสีงาช้างแนบผิวเย็นเฉียบ ฝ่ามือชื้นเหงื่อทั้งที่เครื่องปรับอากาศหนาวจัด เขายิ้ม รอยยิ้มที่เธอรู้จักดี รอยยิ้มก่อนจะมีดคมกริบถูกชักออกมา เสียงช้อนเคาะแก้วดังขึ้น ผู้คนเงียบลงราวกับถูกดึงลมหายใจออก หัวใจเธอเต้นแรงจนหูอื้อ เขาพูดคำว่าอย่า เบา ชัด เหมือนประกาศผลแพ้ชนะในเกมที่เธอไม่เคยเลือกเล่น สายตาหลายสิบคู่แทงเข้ามา แสงแฟลชวูบวาบ พื้นพรมหนานุ่มเหมือนยุบตัว เธอได้ยินเสียงเลือดไหลในขมับ ได้กลิ่นน้ำหอมของเขาใกล้เกินไป รสโลหะปรากฏในปาก เธอเงยหน้า สบตาเขา ความเงียบหนากว่าผ้าม่านกำมะหยี่ เธอพูด เสียงของเธอไม่สั่น คำว่าความจริงหลุดออกมาอย่างช้า อุณหภูมิในห้องเหมือนลดลง ใครบางคนกลืนน้ำลายดัง เขาขยับเท้าโดยไม่รู้ตัว เธอเล่าถึงคืนหนึ่ง เสียงฝนกระหน่ำหลังคา ไฟในครัวสั่นไหว เธอเอ่ยชื่อ เอ่ยวันที่ เอ่ยสถานที่ที่เขาเชื่อว่าไม่มีใครรู้ สีหน้าของเขาเปลี่ยน รอยยิ้มแข็งค้าง เหงื่อซึมที่ไรผม เสียงกระซิบเริ่มแตกหน่อ กลิ่นอับของความอึดอัดแทรกแทนดอกไม้ แก้วไวน์ในมือเขาสั่นจนคลื่นแดงกระเพื่อม เธอสัมผัสความเย็นของไมโครโฟน โลหะถ่ายเทความจริงเข้าสู่ฝ่ามือ น้ำหนักของห้องทั้งห้องกดลงบนบ่า เขาถอยหนึ่งก้าว รองเท้าหนังขูดพรม เสียงนั้นดังเกินไป เธอหายใจเข้า อากาศแห้งบาดคอ คำต่อไปพร้อมจะหลุดออกมา และในขณะที่สายตาทุกคู่จับจ้อง เธอก้าวไปข้างหน้า เธอก้าวไปข้างหน้า ส้นรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนเสียงแหลม จังหวะนั้นเหมือนนับถอยหลัง แสงไฟส่องหน้าเธอสว่างจ้า ดวงตาแสบพร่า แต่เธอยังเห็นเขาชัดเจน เขาหลบสายตา กล้ามเนื้อกรำเกร็ง นิ้วมือกำแก้วแน่น เธอเริ่มเล่าเรื่องเอกสาร กระดาษสีขาวที่มีกลิ่นหมึกใหม่ ซองสีน้ำตาลที่ซ่อนในลิ้นชักล็อกกุญแจ เสียงลมหายใจในห้องหนักขึ้น ใครบางคนขยับเก้าอี้ เสียงไม้เสียดสีกันยาวนาน เธอพูดถึงตัวเลข จำนวนเงิน วันที่โอน บัญชีที่ไม่เคยมีชื่อเธอ เขาส่ายหัวเบา เหงื่อหยดจากขมับลงแก้ม ปกเสื้อเริ่มชื้น เธอสัมผัสผิวคอของตัวเอง เย็น แต่หัวใจร้อนแรง กลิ่นอาหารจากครัวด้านหลังลอยมา กลิ่นเนยไหม้ กลิ่นนั้นทำให้เธอจำคืนที่รอคอย คืนที่เธอนั่งคนเดียว แสงไฟห้องครัวสลัว เสียงนาฬิกาเดินช้าอย่างจงใจ เธอหยุดพูดครู่หนึ่ง ความเงียบกระแทกหู ทุกคนเหมือนกลั้นหายใจ เธอเห็นมือเขาสั่น เห็นเส้นเลือดปูด เห็นความกลัวที่ซ่อนลึก เธอพูดถึงชื่อผู้หญิงอีกคน ชื่อที่ฟังอ่อนหวาน แต่คมเหมือนมีด เสียงอื้ออึงเริ่มดัง กระซิบชนกระซิบ ข่าวลือก่อตัวเหมือนหมอกหนา เขาพยายามหัวเราะ เสียงนั้นแตก ไม่เข้ากับรอยยิ้ม เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เต้นชัด เหมือนกลองในอก เธอเปิดโทรศัพท์ หน้าจอสว่าง ภาพสะท้อนบนใบหน้าผู้คนแข็งค้าง ภาพข้อความปรากฏ วันที่ เวลา ถ้อยคำที่ไม่มีที่ให้แก้ตัว เขาก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมฉุน ลมหายใจร้อนรดแก้ม เธอไม่ถอย ฝ่าเท้าอย่างพื้นแน่น หลังตรง เสียงไมโครโฟนรับลมหายใจของเธอ ขยายออกไป ทุกคำหนักเหมือนหิน เธอเล่าถึงพยาน เสียงโทรศัพท์ตอนดึก การนัดหมายที่เลื่อนซ้ำ แสงไฟบนเวทีร้อน เหงื่อไหลตามแนวสันหลัง ผ้าเดรสแนบตัว เขาหันไปมองประตู เหมือนคิดจะหนี แต่คนแน่นขวางทาง เสียงแก้วหล่นแตก ใครบางคนทำมือสั่น เสียงนั้นเหมือนสัญญาณ เธอรู้สึกถึงแรงสั่นในห้อง ไม่ใช่จากพื้น แต่จากผู้คน เธอพูดถึงสัญญา ลายเซ็น หมึกสีน้ำเงินที่เธอจำได้ เขาเริ่มพูดแทรก คำพูดติดขัด เสียงแห้ง เธอยกมือ ห้องเงียบอีกครั้ง อำนาจอยู่ในฝ่ามือเธอ กลิ่นฝนจากด้านนอกลอยเข้ามา อากาศเปลี่ยน เย็นลง เธอรู้สึกถึงความจริงที่หนัก กดทับบ่า แต่ทำให้ยืนมั่นคง สายตาหลายคู่เริ่มเปลี่ยน จากสงสัย เป็นตัดสิน เขาถอยหลังอีกก้าว ส้นรองเท้าสะดุด สมดุลสั่นคลอน เธอขยับไมโครโฟนใกล้ปาก เสียงหายใจชัด คำถัดไปคมยิ่งกว่าเดิม และในขณะที่เขาพยายามรวบรวมคำโกหก เธอกำลังเปิดเผยสิ่งที่ลึกกว่านั้น เธอเปิดเผยสิ่งที่ลึกกว่านั้น เสียงของเธอต่ำ ชัด เหมือนคมมีดลากช้า เธอพูดถึงคืนที่เขาหายไป ฝนตกหนัก ถนนมันวาวสะท้อนแสงไฟ เธอจำกลิ่นเบาะรถ กลิ่นหนังผสมควัน ความเงียบที่ยืดยาว เธอพูดถึงกล้องวงจรปิด ไฟกระพริบ ภาพขาวดำที่ไม่โกหก ผู้คนเริ่มขยับ เสียงเสื้อผ้าสีกัน ความอึดอัดไหลผ่านห้อง เขายกมือขึ้น เหมือนจะขอหยุด เสียงของเขาไม่ออกมา เธอรู้สึกถึงแรงสั่นในขา แต่ฝืนยืน ฝ่าเท้าแนบพื้น เธอเล่าถึงพนักงาน คำให้การสั้น สายตาที่หลบเลี่ยง ชื่อสถานที่ถูกเอ่ย ล็อบบี้เงียบ ลิฟท์ที่ปิดช้า เขาหายใจแรง อกกระเพื่อม ปกเสื้อยับ แสงแฟลชวาบอีกครั้ง เงาเขาบนผนังบิดเบี้ยว เหมือนภาพที่แตก เธอหยุด เงียบ ปล่อยให้ความจริงซึม กลิ่นไวน์เริ่มเหม็น รสขมลอยในอากาศ หลายคนขมวดคิ้ว เธอสัมผัสแหวนแต่งงาน โลหะเย็น รอยกดบนผิว เธอเล่าถึงเช้าวันหนึ่ง แสงแดดซีด กาแฟเย็นชืด เขาพูดคำสัญญา เสียงนั้นยังติดอยู่ในหู แต่ความหมายตายแล้ว เธอมองเขา เห็นความทรงจำไหลผ่าน เหมือนน้ำท่วม เขาพยายามยิ้มอีกครั้ง ริมฝีปากสั่น ตาแดง เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงดัง คำถามเริ่มโผล่ ไม่มีใครรอคำตอบ เธอเปิดไฟล์สุดท้าย หน้าจอสว่างจ้า ตัวอักษรเรียงแน่น วันที่ เวลา สถานที่ ทุกอย่างครบถ้วน เขาก้าวถอย ชนโต๊ะ แก้วล้มกลิ้ง เสียงแตกดัง เหมือนสิ่งที่เขาสร้าง พังลง เธอรู้สึกถึงความโล่ง แทรกด้วยความเจ็บ ลมหายใจสั้น เธอพูดถึงผลลัพธ์ ไม่ใช่คำขู่ แต่เป็นความจริง สายตาผู้คนจับจ้อง บางคนอ้าปาก บางคนหลบตา เขาพยายามอธิบาย คำสอน ประโยคสะดุด เธอสั่นศีรษะช้า เสียงไมโครโฟนรับการเคลื่อนไหว ดังชัด เธอเอ่ยชื่อทนาย ชื่อหน่วยงาน ขั้นตอนที่รออยู่ อากาศในห้องแน่น เหมือนหายใจไม่ออก หลายคนเริ่มเหงื่อออก เขามองรอบตัว ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีมือยื่น เธอรู้สึกถึงความหนักที่หลุดออก บ่าผ่อนคลาย แต่สายตายังแข็ง เธอเล่าถึงคืนสุดท้าย เสียงประตูปิด ความเงียบที่เลือกเอง เขาทรุดลงนั่ง เก้าอี้ดังเอียด ร่างกายไร้แรง ผู้คนถอยออกเล็กน้อย วงว่างก่อตัว เหมือนเวทีใหม่ เธอก้าวเข้าไปใกล้ ได้ยินลมหายใจเขา สั่น เธอพูดเบา แต่ไมโครโฟนขยาย ทุกคำชัด ความจริงนี้ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อปิดเกม ที่เขาเริ่ม แสงไฟส่องลงมา เงาทาบบนพื้น ยาว เธอถอดแหวน วางบนโต๊ะ เสียงโลหะกระทบไม้ เสียงนั้นดังเกินไป เงียบเกินไป ทุกคนจำได้ เขามองแหวน เหมือนมองอดีต ที่เอื้อมไม่ถึง เธอหันหลัง ผ้าซาตินไหว ลมหายใจยาว เสียงในห้องเริ่มแตก คำถาม เสียงเรียกชื่อ เธอเดินไปทางประตู มือจับลูกบิด เย็น ก่อนประตูเปิด เธอหยุด ได้ยินเสียงเขาเรียก เสียงนั้นอ่อนแรง แตกสลาย แทบไม่เป็นคำ เธอไม่หัน แสงจากโถงทางเดินสาดเข้ามา สว่าง และในขณะที่เธอก้าวออกไป ความจริงยังคงก้องอยู่ในห้อง ไม่ยอมจบ ไม่ยอมจบ มันลอยอยู่ในอากาศ หนัก หน่วง ประตูปิดลงช้า เสียงดังทึบ ตัดโลกสองฝั่งออกจากกัน โถงทางเดินยาว ไฟสีขาวสว่าง เงาเธอทอดยาวบนพื้น เสียงงานเลี้ยงด้านหลังยังเล็ดลอด อู้อี้ บิดเบี้ยว เธอสูดหายใจ กลิ่นน้ำยาถูพื้น เย็นและฉุน หัวใจยังเต้นแรง จังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนเพิ่งวิ่งหนี เธอเดินต่อ ส้นรองเท้ากระทบพื้น เสียงสะท้อนซ้ำ มือเธอสั่น แต่ไม่หยุด นิ้วกำแน่น เธอจำสายตาคนในห้อง บางคู่สงสาร บางคู่ตื่นเต้น ลิฟต์อยู่ปลายทาง ประตูสแตนเลสสะท้อนภาพเธอ ใบหน้าที่เปลี่ยนไป ดวงตาแดง แต่มั่นคง กรามแน่น เธอกดปุ่ม เสียงติ้งเบา เหมือนคำสัญญา ระหว่างรอ ความทรงจำผุดขึ้น ภาพซ้อนทับ คืนแรกที่พบกัน แสงไฟสลัว เสียงหัวเราะง่าย มือที่เคยอบอุ่น คำพูดที่เคยปลอบ ทุกอย่างจาง ประตูลิฟต์เปิด ลมเย็นพัดออกมา ผมเธอไหว เธอก้าวเข้าไป ผนังโลหะเย็น สะท้อนเงาซ้อน ประตูปิด เสียงดังชัด พื้นที่แคบลง เธอพิงผนัง ไหลตก ลมหายใจยาว แต่ใจยังไม่พัก ความจริงยังไหล ไม่หยุด ลิฟต์เคลื่อน แรงสั่นเบา ใต้ฝ่าเท้า เธอหลับตา ได้ยินเสียงตัวเอง ในหัว คำที่พูดออกไป ทุกคำ ไม่มีทางคืน ไฟตัวเลขลดลง ชั้นแล้วชั้นเล่า เหมือนนับถอย เธอรู้สึกถึงความว่าง ไม่ใช่ความแพ้ แต่เป็นการปล่อย ลิฟต์หยุด เสียงติ้งดังอีกครั้ง ประตูเปิด ล็อบบี้เงียบ พื้นหินอ่อนเย็น แสงนวล พนักงานมอง สายตาแปลกใจ แต่ไม่ถาม เธอเดินผ่าน ไหล่ตรง ก้าวสม่ำเสมอ ประตูหน้าเปิดออก อากาศกลางคืนพัดเข้า ชื้น กลิ่นฝนชัดเจน ถนนเปียก สะท้อนแสงเมือง เสียงรถผ่าน น้ำกระเซ็น เสียงยางเสียดน้ำ เธอยืนใต้ชายคา ไหล่เปียกเล็กน้อย ไม่สนใจ โทรศัพท์สั่น ข้อความเด้ง ชื่อที่คุ้นเคย เธอมองหน้าจอ นิ้วค้าง ไม่กดเปิด ความเงียบรอบตัว ตัดกับเสียงในหัว ดัง เธอเก็บโทรศัพท์ มองถนน ไฟแดงกระพริบ หัวใจเริ่มช้าลง แต่ยังหนัก เหมือนถือของสำคัญ รถคันหนึ่งจอด ไฟหน้าส่อง แสงขาวจ้า เธอเดินไป ประตูเปิด เสียงดังคลิก เบาะรถเย็น กลิ่นหนังใหม่ ผสมฝน เธอนั่ง ปิดประตู โลกด้านนอกห่างออก กระจกเปื้อนหยดน้ำ ไฟเมืองเบลอ เหมือนภาพฝัน คนขับมองผ่านกระจก รอคำสั่ง เงียบ เธอบอกที่หมาย เสียงเรียบ มั่นคง รถเคลื่อน แรงดึงเบา ถนนลื่น เธอมองออกไป เห็นเงาตัวเอง ซ้อนกับเมือง ความจริงยังตามมา ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อเตือน เตือนว่าเกมจบแล้ว แต่ผลของมัน ยังดำเนินต่อ ฝนเริ่มตกหนัก เสียงกระทบหลังคารถ ถี่ เธอหลับตาอีกครั้ง ลมหายใจยาว ลึก ภาพในห้องบอลรูมยังชัด แสง สายตา เสียงแก้วแตก เสียงเก้าอี้ เสียงเงียบ ทั้งหมดรวมกัน กลายเป็นรอยแผล ที่เปิดตา รถเลี้ยว แสงไฟเปลี่ยน เงาเคลื่อน เธอรู้ว่าเมื่อเช้าถึง ข่าวจะกระจาย ความจริงจะเดินเอง ชื่อเขาจะถูกเรียก คำถามจะตาม ไม่มีที่หลบ เธอลืมตา มองตรง ไม่ย้อน มือวางบนตัก นิ่ง อบอุ่นขึ้น รถยังวิ่ง ฝนยังตก คืนยังยาว และในความยาวนั้น เกมที่เคยคิดว่าแพ้กำลังเผยผลอีกด้านกำลังเผยผลอีกด้าน ช้า หนัก แต่ชัด รถแล่นผ่านสะพาน น้ำใต้สะพานดำสนิท สะท้อนแสงไฟเป็นเส้นยาว เธอรู้สึกถึงแรงสั่นจากพื้นถนน ส่งผ่านเบาะ ขึ้นมาที่หลัง ความเมื่อยล้าคืบคลาน แต่สติยังตื่น เหมือนเฝ้ายาม ป้ายถนนเปลี่ยนไป ชื่อคุ้น ใกล้บ้านมากขึ้น ลมหายใจเธอสม่ำเสมอ แต่หน้าอกยังตึง เหมือนเก็บคำพูดไว้ เสียงฝนลดลง เหลือเพียงหยดใหญ่ กระแทกเป็นจังหวะ รถชะลอ ไฟเลี้ยวกระพริบ แสงสีส้มสะท้อนกระจก เธอเห็นอาคารสูง หน้าต่างมืด เงียบ รถจอด เครื่องยนต์ดับ ความเงียบปิดล้อม เธอเปิดประตู อากาศเย็นปะทะ ผิวรู้สึกชัด เท้าสัมผัสพื้น เย็น ชื้น เธอเงยหน้ามองตึก ไฟทางเดินสว่าง เหมือนรอ มือเอื้อมหยิบกระเป๋า น้ำหนักเบา แต่ความหมายหนัก เธอเดินเข้าไป ประตูกระจกเลื่อน เสียงเบา โถงตึกเงียบ กลิ่นสะอาด เย็น เสียงรองเท้าของเธอ ดังเกินไป ในความว่าง เธอเดินไปทางลิฟต์ กระจกสะท้อนภาพ ซ้อนอีกครั้ง ใบหน้าเดิม แต่แววตาเปลี่ยน แข็งแรง เธอกดปุ่ม ไฟขึ้น รอ ระหว่างนั้น โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง สั้น เธอมอง ชื่อเดิม ไม่เปิด ลิฟต์มา ประตูเปิด ลมเย็น เธอก้าวเข้า ยืนกลาง นิ่ง ประตูปิด เสียงดัง ตัดโลก ตัวเลขชั้นเพิ่มขึ้น ช้า มั่นคง เธอพิงผนัง หลับตา ชั่วครู่ ภาพเขาผุดขึ้น สีหน้าตกใจ มือสั่น ภาพผู้คน สายตา คำกระซิบ ทั้งหมดหมุน แต่ไม่ทำให้เธอหวั่น อีกต่อไป ลิฟต์หยุด ประตูเปิด ชั้นของเธอ ทางเดินยาว ไฟเหลืองอ่อน เงียบ เธอเดิน กุญแจอยู่ในมือ โลหะเย็น เสียงกุญแจเสียบ หมุน คลิก ประตูเปิด กลิ่นบ้านต้อนรับ คุ้นเคย เธอเปิดไฟ แสงสว่าง นุ่ม รองเท้าถูกถอด วางเรียง เงียบ เธอวางกระเป๋า บนโต๊ะ เสียงเบา ห้องกว้าง แต่ไม่ว่าง ความทรงจำยังอยู่ เธอเดินผ่านโซฟา โต๊ะ กรอบรูป รูปคู่ รอยยิ้ม อดีต เธอหยุดมอง มือแตะกรอบ นิ่ง หัวใจเต้น ช้า ลึก เธอวางกรอบคว่ำ เสียงกระทบผ้า เบา เดินไปที่หน้าต่าง ม่านถูกเปิด เมืองยามคืน ไฟถนน รถวิ่ง ชีวิตยังดำเนิน เธอรู้สึกถึงความโดดเดี่ยว แต่ไม่กลัว มันนิ่ง โทรศัพท์วางบนโต๊ะ หน้าจอสว่าง ข้อความใหม่ ครั้งนี้จากหมายเลขอื่น สั้น ตรง เธออ่าน นิ้วไม่สั่น ดวงตานิ่ง ลมหายใจเข้า ออก ยาว เธอวางโทรศัพท์ลง ไม่ตอบ เลือกเงียบ ฝนเริ่มซา เสียงเบาลง เหมือนยอมแพ้ เธอรู้ว่าอีกไม่นาน เรื่องจะเดินมาถึงประตู ของทุกคน คำถาม สายโทรศัพท์ ข่าว เธอเอื้อมปิดม่าน ห้องมืดลง อบอุ่น เธอนั่งลง หลังตรง มือวางตัก ความจริงไม่ได้จากไป มันนั่งอยู่ด้วย สงบ และในความสงบนั้น เกมที่เขาเคยคิดว่าคุมกำลังพลิกอีกครั้งกำลังพลิกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เงียบ มั่นคง เช้าแรกมาเยือน แสงอ่อนลอดม่าน ฝุ่นลอยช้า เธอลืมตา ลมหายใจนิ่ง หัวใจเบา เสียงเมืองเริ่มดัง รถ ผู้คน โลกไม่หยุด และเธอก็ไม่ต้องรอ ใคร โทรศัพท์นิ่ง ไม่มีสาย ไม่มีข้อความ ความจริงทำงานของมันเอง ไม่ต้องย้ำ ไม่ต้องอธิบาย เธอลุกขึ้น ยืนตรงหน้ากระจก เห็นตัวเองชัด ไม่ใช่ผู้แพ้ ไม่ใช่เหยื่อ แต่เป็นผู้จบเกม แสงเช้าทาบบนพื้น อบอุ่น จริง เธอเปิดประตู ก้าวออกไป พร้อม และเมื่อประตูปิดลง เกมนั้นก็จบลงอย่างสมบูรณ์